อันนี้คุณน้าชื่ออะไรครับ อยากให้คุณน้าแนะนำชื่อหน่อยครับ
อ่า ดิฉันชื่อ นางติ๊ดจ้ะ
ครับผมที่นี่ที่ไหนครับตรงเนี้ย
ที่นี่บางเกลือจ้ะ
อำเภอ
อำเภอ บางปะกงจ้ะ
จังหวัด
จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับผมแล้วคุณน้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเป็นอะไรอยากจะให้คุณน้านะครับ
เว
เล่าตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ทานเคดีครับที่ตั้งที่ป่วยมีปัญหาอะไรครับ
เวลานี้ก็มีโรคอยู่สี่ชนิด
ครับ
ความดันไขมันเลือดจาง
ครับผม
เบาหวานค่ะ
ครับผมแล้วคุณน้ารักษาตัวยังไงครับ
วันนี้ก็รักษาตัวตอนที่กินยาโรงพยาบาลอยู่ก็กินยาปกติกินยาเยอะมากค่ะ
ครับผม ครับผม แล้วเอ่อมันมีอ่าทั้งหมดที่อาการนะเราเป็นยังไงบ้างครับ อาการของเราเป็นยังไงบ้างตอนป่วย
ก็มีมึนงง
ครับ
แบบงงแล้วมาเพลียๆแบบ พอนั่นมาจะกินของผิดแขลงมันก็คือว่ามันก็มามึนงง
อ๋อ
บอกร่างกายไม่ปกติ
ครับ แล้วข้าวปลาอันนี้ตอนที่เราป่วยในข้าวปลาเรากินได้ไหม
และ ตอนนั้นกินไม่ค่อยได้ค่ะตอนนี้เออพอกินยาอีกตัวนี้ขึ้นมาก็พอกินได้แล้วนอนหลับดีค่ะแลดูแข็งแรงขึ้น
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วก็ไอ้ ที่ว่าเวียนหัวร่างกายอ่อนเพลียก็ตอนนี้ก็ จะเหมือนปกติเหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่มีโรคมีภัยค่ะ
อ๋อครับผม แล้วไอ้อ่าไอ้ไอ้อ่าแล้วตอนที่ว่าไปหาหมอครับที่ไปหาหมอมากี่วันครับ
เมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเมื่อ ประมาณอาทิตย์ยังไม่ถึงอาทิตย์
ครับผมแล้วเป็นไงครับ
ก็ไปวัดความดันก็ความดันปกติ
โอ้โห
แล้วเบาหวานก็ขึ้นสักร้อยร้อยร้อยยี่แปด
โอ้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ
ก่อนนั้นโอ้โหขึ้นพรวดเลยอ่ะร้อยสี่ห้าสิบเลยแล้วความดันก็ขึ้นตอนนี้ความดันก็ปกติ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อครับผม ก็คือเวลานี้ก็คือร่างกายกลับมาปกติ
จ้า
ปกติเหมือนตอนที่ยังไม่ป่วย
จ้า
แล้วอันนี้คุณน้าทานตัวไหนครับ คุณน้าทานทานตัวไหนอยู่ครับ
ตัวนี้ค่ะ
แล้วใครเป็นคนแนะนำครับ
อ่าแหวนค่ะนางแหวนมา
อ๋อครับ
มาหา รับประทานตัวนี้ดีค่ะ
<laughs> ครับก็คืออ่าคุณแหวน หรือ
เออ
ทานผลิตภัณฑ์พอลิน่าเคดี
จ้า
ทานแล้วตั้งแต่ที่ว่าอาการไม่ดีแล้วทานแล้วตอนเนี้ยคือสุขภาพ
ก็สุขภาพก็ดูแล้วร่างกายก็ดีขึ้น
ครับผม
เบาหวานดูแล้วตอนนี้ก็ไม่มีมีมือมึนงง
ไม่มึนงงแล้ว
เอ่อไม่มึนงง
ครับผม
ก็ยังมีแรงขึ้นมาอีก
ครับ ก็คือจะลุกจะนั่งนี่คือเบาตัวไหม
จ้า จ้าดึกดึกดื่นดื่นไปปวดท้องฉี่ก็ไม่มีมามึนงงแล้ว
อ๋อ
สบายตัวแล้วค่ะ
โอ้ <laughs> แล้วแล้ว แล้วเมื่อก่อนก่อนที่ยังไม่ทานพอลิน่าเคดีนะครับอ่าคุณนาติดฉี่คืนหนึ่งกี่ครั้ง
ไม่เกินประมาณห้าครั้งค่ะ
ห้าครั้งแล้วพอทานพอลิน่าเคดีต่อเนื่องมาตอนนี้ฉี่
จ้า ฉี่ประมาณสองครั้งหรือสามครั้งค่ะ
ลดลงมาแล้วนะครับ
จ้า
ก็เดี๋ยวพอเรากินให้ต่อเนื่อง
จ้า
ทีนี้เราจะตื่นเช้าฉี่เช้านะครับนะตอนนี้ก็คือสุดยอดนะครับนี่คือนะครับข้อมูลดีๆจากคุณนาติ๊ดนะครับ
จ้า
ที่มีปัญหาเกี่ยวสุขภาพ
ค่ะ
เจอแรกๆนี่ลุกขึ้นก็เดินนี่ก็แบบงกเงกงกเงกครับ
งงง งงงงเหมือนจะลง
ตาเติมมองเห็น
ตาก็แลดีขึ้นแล้วแล้วก็
ครับผม
ดูแล้วว่ามีแรงขึ้นอีกแยะกินข้าวได้นอนหลับดีค่ะ
ครับผม โอ้โหนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนมีอายุระดับนี้คือถ้านอนไม่หลับนี่มองดูแล้วเสร็จอย่างเดียวนะเพราะร่างกายไม่มีการพักผ่อน
จ้า
แต่ตอนนี้ก็คือหลับสบาย
จ้า
ถ่ายสะดวก
ถ่ายสะดวก
กินข้าวได้
จ้านอนหลับ
มีแฮงขึ้น
มีแห้งเงี้ย มีแห้งหลายค่ะ
<laughs> ยังไงครับเนี่ย คนที่สุขภาพย่ำแย่นะครับก็คือจะอยู่จะไปมีค่าเท่ากันแต่ตอนนี้ครับหัวเราะล้วนเลยครับเพราะทานตัวนี้ครับ
จ้า
อ่าพอลีน่าเคดีครับนี่ครับผลิตภัณฑ์นะครับก็คือจะมีนะครับอ่าตัวอยู่ในนี้นะครับสิบห้าชนิดครับอ่ามีนะครับ สมุนไพรอยู่ในสิบห้าชนิดนะครับนี่ครับตัวนี้แหละครับสุดยอดแล้วครับฟื้นฟูชีวิตคน จากสุขภาพย่ำแย่ให้แข็งแรงได้นะครับครับผมก็นี่นะครับก็ไอผมไม่ได้พูดเองครับอันนี้คำยืนยันจากคุณนาติ๊ดนะครับ จากสุขภาพที่ย่ำแย่ตอนนี้แข็งแรงไหม
แข็งแรงดีค่ะ
เอาแข็งแรงแล้วทำยังไงครับเยี่ยม
เยี่ยมสู้สู้
<laughs> ครับผม ก็นะครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณนาติ๊ดนะครับและต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรที่มีคุณภาพเพื่อสุขภาพคนไทยตัวจริงครับผม ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีเออ
ดี มีแห้ง
yes เยี่ยม